สวัสดีค่ะ พบกับ PTS Focus ไต้หวัน และดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ หลังมีการขู่วางระเบิดรถไฟไต้หวันเมื่อ 2 วันก่อน เมื่อวานนี้สนามบินเถาหยวนได้รับแจ้งว่าเที่ยวบินจากปักกิ่งของสายการบินแอร์ไชน่าสงสัยว่ามีวัตถุระเบิด สนามบินรีบรายงานไปยังสำนักงานตำรวจการบิน ขอให้เที่ยวบินจอดบนลานบิน สั่งปิดฉุกเฉินรันเวย์ทางใต้ หลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยละเอียดไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดๆ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 26 เมษายน สนามบินเฮาหยวนได้รับแจ้งว่าเที่ยวบิน CA185 ของสายการบินแอร์ไชน่าจากปักกิ่ง สงสัยว่ามีวัตถุระเบิด สนามบินรีบรายงานไปยังสำนักงานตำรวจการบิน ขอให้เที่ยวบินจอดบนลานบิน ทางวิ่งรันเวย์ด้านใต้ปิดชั่วคราว ใช้เครื่องเอ็กซเรย์2เครื่องตรวจอย่างละเอียด และขอให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย ผู้โดยสาร 103 คน และลูกเรือ 15 คนบนเที่ยวบินนี้ ไม่มีใครทราบข่าวมีวัตถุระเบิด โชคดีที่ไม่มีความตื่นตระหนกใดๆ หน่วยกู้ภัยระเบิดของทีมตรวจสอบความปลอดภัยและกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจค้นอย่างละเอียด และไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดๆ ขนส่งโดยสารไต้หวันถูกขู่วางระเบิดติดต่อกันหลายครั้ง ครั้งแรกเมื่อ 24 เมษายนช่วงเช้า รับแจ้งระเบิด 8 ลูกที่สถานีจีหลง บ่ายวันเดียวกัน 3 ลูกบนรถไฟจากเกาสงไปไทเป ต่อมาวันที่ 25 เมษายน รับแจ้งว่ามีวัตถุต้องสงสัยบนรถ SUV ที่จอดอยู่ในลานจอดรถสถานีรถไฟไทเป และเที่ยวบินวันนี้ ทุบสถิติถูกขู่วางระเบิด 3 วันติดต่อกันแล้ว
最近好像很多单位都有接到类似，像之前的铁路啦、捷运啊，都有接到类似的一个恐吓的一个信件。那但这些信件经过查证之后，都属于有一些乌龙。
สำนักงานการบินพลเรือนระบุ ไม่ว่าจะมีวัตถุระเบิดหรือไม่ก็ตาม เมื่อถูกขู่ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการด้วยความเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยในการบิน
จากรายงานล่าสุดของกรมความมั่นคงแห่งชาติไต้หวัน ระบุว่าจีนเพิ่มการคุกคามไต้หวัน นอกจากพยายามสร้างบรรยากาศของสงครามในช่องแคบไต้หวันแล้ว ยังจงใจบิดเบือนข้อมูล ก่อกระแสข่าวลือว่าสหรัฐจะทิ้งไต้หวัน และพัฒนา ChatGPT ของตนเอง ไต้หวันพร้อมรับมือป้องกันการแทรกแซงการเลือกตั้งปีหน้า
จีนข่มขู่ไต้หวันต่อเนื่อง นอกจากสร้างความตึงเครียดบนช่องแคบไต้หวันแล้ว ยังก่อกระแสข่าวลือว่าสหรัฐจะทิ้งไต้หวัน ไช่หมิงเยี่ยน อธิบดีกรมความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวัน กล่าวเพิ่มเติมว่า จีนได้พัฒนา ChatGPT ของตนเอง และสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติกำลังประเมินอย่างใกล้ชิดว่ามีการใช้เพื่อปฏิบัติการปล่อยข่าวปลอมหรือไม่
那特别要注意到的是，中国有没有透过一些军事或经济胁迫的手段来对台湾进行外部环境的一个施压？那另外一方面也要注意到，中国有没有透过刚刚所提到的假讯息或认知作战的操作，来影响台湾民众在政治上的一个偏好，甚至去影响我们民主选举的结果。
ไต้หวันได้เสริมสร้างการแลกเปลี่ยนข่าวกรองระหว่างประเทศกับพันธมิตร โดยปัจจุบันพันธมิตร Five Eyes ประกอบด้วยออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ สหราชอาณาจักร และสหรัฐ อธิบดีกรมความมั่นคงแห่งชาติได้ยืนยันว่าไต้หวันจะแลกเปลี่ยนข่าวกรองแบบเรียลไทม์กับพันธมิตร Five Eyes หากเกิดสงครามในช่องแคบไต้หวัน ชิวซื่อชิง อดีตเสนาธิการกองทัพอากาศเตือนว่า ไทเปและซินจูอาจกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุด ส่วนไช่หมิงเยี่ยนชี้แจงว่าการยับยั้งสงครามเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในนโยบายกลาโหม
เหตุไฟไหม้โรงงานเหลียนหวาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 3 คน ในนี้มีแรงงานหญิงชาว Indonesia อายุ 40 ปี ขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจางฮั่วคริสเตียน ยังไม่พ้นขีดอันตราย ในวันที่เกิดเหตุเป็นวันแรกที่เธอเริ่มงานที่นี่ เธอยังไม่มีแม้บัตรประกันสุขภาพหรือบัตรถิ่นที่อยู่ แรงงานหญิงรายนี้มาถึงไต้หวันในคืนวันก่อนเกิดเหตุ บริษัทจัดหางานก็พาเธอไปที่โรงงานเหลียนหัวในวันเดียวกัน เริ่มทำงานที่โรงงานในวันถัดไป เคราะห์ร้ายประสบเหตุเพลิงไหม้ในวันแรกของการทำงาน เธอยังไม่มีบัตรประกันสุขภาพ หรือใบอนุญาตมีถิ่นที่อยู่ ARC ด้วยซ้ำ ด้านโรงพยาบาลเร่งดำเนินการเรื่องประกันสุขภาพให้ โรงงานเหลียนหัวก็รับปากจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดวันเกิดเหตุแรงงานหญิงชาว Indonesia ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ทำ CPR 50 นาที ใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้า 4 ครั้ง และใช้เครื่อง ECMO แต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย เมื่อเร็วๆนี้จูหมิง ศิลปินแห่งชาติฆ่าตัวตายที่บ้าน เนื่องจากอาการป่วยเรื้อรัง และเบื่อหน่ายต่อโลก สสหลายคนขอให้กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ พิจารณาผลักดันให้การุณยฆาตถูกต้องตามกฎหมายขณะที่สมาพันธ์แพทย์แห่งชาติเชื่อว่าการุณยฆาตเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยฆ่าตัวตาย ซึ่งขัดต่อจรรยาบรรณแพทย์ และมีแพทย์เพียงไม่กี่คนที่เต็มใจจะทำสิ่งนี้
จูหมิงศิลปินแห่งชาติฆ่าตัวตายที่บ้านเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากทนเจ็บป่วยระยะยาวและความเบื่อหน่ายต่อโลกไม่ไหว ทำให้เป็นประเด็น สส.พรรค KMT ชี้ว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพบเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวมากกว่า 100 ราย จึงขอให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาให้การุณยฆาตถูกต้องตามกฎหมาย
你敢有支持这个安乐死这个问题？
重点就是讲，伊爱借别人的手
嘿。
来处理这项代志。啊，借这个别人的手，真济吼，就是落在医疗人员的身上。
กระทรวงสาธารณสุขระบุว่าปัจจุบันไต้หวันมีกฎหมายว่าด้วยความเป็นอิสระของผู้ป่วยและระเบียบการแพทย์แบบประคับประคอง ซึ่งสามารถลดหรือบรรเทาความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยระยะสุดท้าย สมาพันธ์แพทย์เชื่อว่า การุณยฆาตเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยฆ่าตัวตาย ซึ่งขัดต่อจรรยาบรรณแพทย์
如果真的通过了这个法案，那你真的要请医师来执行，医师还不一定会去，应该也有一个拒绝的权利啦。因为像你如果说叫我来结束这个生命，说实在我们真的于心不忍。
กระทรวงสาธารณสุขยังย้ำด้วยว่าขั้นตอนสุดท้ายของการการุณยฆาตจะตกเป็นหน้าที่ของแพทย์ แต่แม้แต่ World Medication Association ก็ขอให้แพทย์ไม่มีส่วนร่วมกับการการุณยฆาต หากรัฐบาลเริ่มหารืออาจทำให้เกิดข้อโต้แย้งมากมายในสังคม
เมื่อวานนี้องค์การอนามัยโลกระบุว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ลดลง 95% หลายประเทศทั่วโลกก็ทยอยยกเลิกมาตรการป้องกัน อย่างไรก็ตามไวรัสยังคงกลายพันธุ์และยังมีผู้ป่วยอีกหลายร้อยล้านคนที่ยังป่วยจากอาการลองโควิด ทีโดโรสผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเผยว่าโรคโควิด -19 ยังมีการแพร่ระบาด ตัวไวรัสยังคงกลายพันธุ์ และคาดว่าผู้ป่วย 1 ใน 10 มีอาการลองโควิด ซึ่งมีจำนวนหลายร้อยล้านคนทั่วโลก แต่ข่าวดีคือ WHO คาดว่าการประชุมเดือนหน้าจะประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโรคโควิด -19 ด้านจีนซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นตอของโรคระบาด ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าโรคจะไม่ระบาดรุนแรงในช่วงนี้ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ